สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้พบกับรายการเจ๊แต๋วพาแดกวันนี้ถือโอกาสมากินสุกี้ตี๋น้อยเช่นเดิมเพราะว่าวันนี้มาลำอยู่ที่หมอชิตก็เลยถือโอกาสมากินสุกี้ตี๋น้อยแต่ว่าช่วงนี้พายุเข้ามาลำวันไหนฝนตกทุกวันดูสีหน้าของเช ดูสิแต่ไม่เป็นไร ชาบูจะเยียวยาทุกสิ่งพอเจ๊สั่งอาหารแล้วก็จะมีเครื่องเร่งของเร่งของอีแพนเค้กมาส่งบริการถึงที่มันชื่อตัวมายูนิโคยไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายและนี่คือวัสดุทั้งหมดของเชที่สั่งมากินรับประทานวันนี้เยอะแยะมากมายบางคงบอกว่าอยากให้ทำรายการเชแต๋วพาแดกตลอดตลอดแต่ว่าเช ไม่ค่อยมีเวลาว่างเท่าไหร่เพราะว่าบางวันก็ลำซอกแจ้งถึงที่พักก็คือสลบนองสลบสลายถ้าวันไหนว่างๆจะมาทำอาหารหรืออัดคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนานๆทีจะกินเพราะว่ากินทุกวันไม่ได้เพราะว่าเชจะทุกข์เหนียวบางคงบอกว่าทำไมเช กินหรูอยู่แพงจังเลยมีเงินเก็บเท่าไหร่ทุกคนอยากบอกเลยนะว่าเช ทำงานมาทั้งชีวิตก็อยากให้กำไรให้รางวัลตัวเองนี่กุ้งเราสั่งมา40 40 40สั่งมาเลยเต็มที่เพราะว่ามันเป็นบุฟเฟ่นะคะเราเลยสั่งมาแบบจุใจนี่เรามาเจอกับแดงระเบียบวาทศิลป์มาไกลขนาดไหนก็ยังมาเจอนี่กินให้สมใจนี่ดูหน้าตาของคนมีความสุขขอซดน้ำซุปก่อนอ้อ มันร้อนมากขออนุญาตตักมาใส่ถ้วยเพราะว่าจะได้ไม่ได้คีบบ่อยๆดูพระสวามีของเช ก็จะแจกกุ้งเช่นเดิมจะได้ไม่เป็นอุปสรรคในการกินระหว่างรอกินกุ้งเรามากินของเราก่อน นี่ชอบมากขี้ไข่น้ำเหนียว ตัวนี้ก็จะเป็นแมงกะพรุงเอาอ้อมนะคะหน้าก็ยังไม่ได้ล้างเช่นเดิมเพราะว่าทำการแสดงหมอลำแล้วก็ดิ่งตรงมาเลยว่าจะเรียกพนักงานก็เลยโบกธงไทยแรงไทยแรงไทยแรงขอน้ำจิ้มซีฟู้ดหน่อยค่ะสองที่ <laughs> นี่ได้มาแล้วอาหารทะเลต้องกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเราได้น้ำจิ้มซีฟู้ดมาเราก็จะกินกับหอยหมีทะเล หอยหมีทะเลของเราก็สุกแล้วเราก็เอามาใส่ถ้วยแล้วก็เอาแมงกะพรุนติดมาด้วยเราก็จะแกะนี่ เข้ากังอ่องรอมน้ำจิ้มซีฟู้ดกับหอยหมีต้องเข้ากันอย่างแน่นอนอ้าวอีนี่ยังแกะกุ้งไม่เสร็จเมื่อไหร่มึงจะได้แหลกวะแกะให้เสร็จสักทีคลิปกองมีคงบอกว่าน่าอิจฉาจังเลยเชแต๋วมีคงแกะกุ้งให้กิน โอ้หกหกหก <laughs> ไม่ต้องอิจฉาหรอกทุกคน ที่มันแกะนี่ มันไม่ได้แกะให้เช มันแกะแหลกเอง พอแกะเสร็จแล้วก็เทบุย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 ลงไปเลย แบบฉูดฉาย ทั้งไข่แล้วก็กุ้งผสมกัน ไข่ก็จะฟูขึ้นมา กุ้งก็จะสุกแบบพอดีพอดี อย่าเอาสุกมาก เดี๋ยวมันจะหก มันจะตัวเล็ก อ้อม นี่ อร่อยมาก แต่มันก็แกะให้เชกินจริงๆ นั่นแหละ เพราะว่าเชก็กินเหมือนเดิม กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด โอ้โห ฟินสุกๆ ฟินสุกๆ ไปเลย อ๋อ บรรยากาศฝูงลิงแสงแซะแสงแซะ แล้วมากินชาบู มันได้บรรยากาศที่สุข บรรยากาศที่สุขในโลก ที่จริงไม่รู้จักเลยนะ สุกี้ตี๋น้อย แต่พอมาเป็นหมอลำ คิดอะไรไม่ออก บอกตี๋น้อย ถ้ามาลำที่กรุงเทพฯ ก็จะได้กินตลอด เจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย